กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้เราจะมารีวิวโกคูนะ คนอื่นเขารีวิวกันไปหมดแล้วล่ะ แต่ไม่ใครรอผมรีวิวหรอก ดูดิ สำหรับโกคูนะ ปกติมันเป็นโกคู Ultra Instinct นะ อันนี้เป็นโกคูปกติ เรียกเขาว่าโคตรโกงโคตรโหด เมตาสตอรี่ อืมออกมาสัก แปดตัวแล้วกัน อ่ะวางไว้เลย อ๋อลืมกดไป อือ พุ่งเข้าไปนะทำไมมันไม่มีชันวะ อ๋อ ก่อน เอามือด้านอากาศนะ อุ้ย damage ก็ใช้ได้นะพันห้า บวก damage บวก damage บวก damage เปลี่ยนท่า หืม อืม มันเอาอูริวมากันหลังไว้ก่อน กันหลุดกันหลุด เดี๋ยวย้อนมันแป๊บนึง ย้อนเลย ย้อน อืมอืม ทำไมเปิด เฮ้ย อันนี้มันมาเพื่อ เฮ้ย หลุด อือหน้าจอบั๊กเลย มาเพื่ออะไร ไหวใช่ไหม เออไหวเลย อืมวางโกคูตรงนี้หน่อย ขั้นสี่ต้องเปลี่ยนผ้าเป็น บูบีมใช่ไหม เออน่าจะใช่ มาห้าหกตัว แต่ถ้าเป็นบูบีม เท่ยังไม่เท่าไอ้โกคูหกดาวอ่ะ เออเท่ยังไม่เท่าอันนั้น อันนั้นเท่กว่า เฮ้ยหน้าจอ เออ อัมอัพคัทที่แปดนะ เปลี่ยนท่าไปดูกัน โอ้กว้างขึ้นเป็นเซอร์เคิล บอลเจ๋งจีบูบอมใช่ไหมนะ โอ้ดาเมจสี่หมื่นเจ็ด เคโด ที่จริงคนสามหมื่นต้นๆมั้ง แต่ผมอัพเวลมันถึงเวลยี่สิบนะมันก็ damage เป็นแบบเนี้ย โอ้โหระยะร้อยสิบเกินไปเป้า เกินไปเป้าเกินไปเป้าพี่บ้า เกินไปเป้าโกคู อันนี้ยังไม่ใช่โกคูอัลต้าสเตนนะเนี่ย อันนึง ดูก่อน ถ้าเมื่อกี้มันบวกระยะเท่าไหร่ หกห้า เวกูดโหดจัด โคตรโหด โคตรอันตรายสำหรับโกคูอัลต้า เขาเรียกว่าโกคูอัลต้าแล้วกัน หรือโกคูอัลต้าสตรินแต่มันไม่ใช่ อือ ไม่ได้ว่าจะเป็นโกคูอัลต้าสตริน แบบ ร่างก่อนเทพอะ แต่สรุป ไม่ใหญ่ สิบสองตัว เอ๊ยย้อนให้มันกลับไปอยู่ฐานแป๊บนึง เจ้าน่ะไม่ควรที่จะออกไปจากที่นี่เออ มันตายแล้ว มันตายแล้ว ตายก่อนกดอีก โหดเกินนะโกคูเองเนี่ยโหดจัดเลย อืม อืม ย้อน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  ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เมตาสตอรี่โคตรโหดโคตรอันตรายฮะ เมตาสตอรี่เออเมตาอินฟินิตแอร์ด้วย อันนี้มันโคตรโหดโคตรอันตราย อืม แซลมอน ผมจะแตกแล้วไม่รู้ตัว อ่ะ แตกละ คลิปนี้จบรีวิวโกคูภายในเจ็ดนาที จบครับ